ฮัลโหลซาร่า
เฮาเลิกกันซะ
เจ้าเป็นหยังกันซาร่า
ข่อยมีผัวใหม่แล้วใหญ่นำ
มันเป็นไผฮะซาร่า
กำนันเขต
ภาพจำยังชั
กำนันเขตเขตเขตกำนันเขตเขตเขตกำนัน
ด เหมือนเดิมทุกอย่าง
เจ้ามันก็เป็นได้แค่ผัวสำรองไอ้02ลาก่อน
ฮู้ดีว่าอ้ายมีค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง เขาชิงยามน้องปวดใจ เจ็บจากเขาคนนั้นอ้ายจะมีค่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จังใดอ้ายก็ทนได้ ทั้ง
ซาร่า แกก็ทิ้งพี่ไป
มึงเป็นหยังบัก02
ข่อยมันก็เป็นได้แค่ตัวสำรอง
เฮ้ยเฮ้ย แล้วสูสิไปใส่นั่น
ข่อยอยากตาย
เอาบักฮานี่ซับผู้สาวผู้เดียว มึงก็อยากสิเป็นบาน้ำเขาแห้งหลาย
เจ้ามันสิเข้าใจอีหยัง เจ้ามันบ่มีหัวใจ
มึงสิหยุดบ่หยุด บัก02
เจ้าอย่ามายุ่งกับข่อยหลาย
คันมึงบ่หยุด กูก็สิหยุดมึงเอง บัก02
เจ้าอย่ามายุ่งกับข่อยหลาย
Japanese Wolf.
02
Authorize. Warning. Warning. Shut rise.
Awakening the instincts of two beasts long lost.
Zero two jump. Zero two rise. Kamen Rider 02. It's never over.
บัก02มึงสิหยุดบ่หยุดเอ้ยบักฮาดิเอ้ยอัสเออเถอะเออเออเบิ่งมึงตอนนี้ติล่ะไม่ยิงผู้เดียวเฮ็ดให้มึงเป็นได้ขนาดนี้เฮ้อน่าสมเพชสมเพชติ อ ตี เออ เออ
ข้อยบอกเจ้าแล้วไอ้แคน คนอย่างเจ้ามันบ่มีหัวใจ
ถ้าคุณมักก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามนำเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ ผู้ใหญ่01ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากไปติดตาม YouTube กาวสตูดิโอด้วย